ต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการคุยเฟื่องเรื่องสุขภาพนะคะยังอยู่กับดิฉันอมรบรรจงค่ะวันเสาร์วันนี้จะพาท่านผู้ฟังไปดูช่วงคุยเฟื่องเรื่องสิทธิบัตรทองค่ะ
ช่วงคุยเฟื่องเรื่องสิทธิบัตรทอง โดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ โทรสายด่วนสปสช. 1330
คุยเฟื่องเรื่องสิทธิบัตรทองวันนี้นะคะจะพาไปดูเรื่องของการทำ Home Isolation ด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทยผู้ป่วย COVID-19 ได้อะไรบ้างค่ะซึ่งวันนี้ทางสปสช.ได้เรียนเชิญอาจารย์หมอนายแพทย์ขวัญชัย วิศิษฐานนท์รองอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกมาเล่าให้ฟังค่ะอาจารย์หมอขวัญชัยคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณอมรและคุณผู้ฟังทุกท่านครับ
อ๋อขอบพระคุณอาจารย์มากเลยค่ะโอ้ช่วงนี้ท่าทางงานจะหนักพอสมควรเลยนะคะกรมการแพทย์แผนไทย เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์ได้ดูแลสุขภาพตนเองบ้างไหมคะ
ครับ ก็ยังสู้ ภัยโควิดไปร่วมกับพี่น้องประชาชนทุกคนเราต้องรอดจาก การนี้นะครับ
ค่ะแน่นอนค่ะในช่วงนี้ ผู้ติดเชื้อก็ยังค่อนข้างน่าเป็นห่วงอยู่เนาะแต่ว่าเราก็มีแนวทางในการดูแลสุขภาพสำหรับประชาชนนั้นก็คือการใช้แพทย์แผนไทยในการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคโควิดที่ผ่านมาทางกรมการแพทย์แผนไทยใช้อะไรบ้างคะอาจารย์ในการให้ประชาชนดูแลสุขภาพอะค่ะ
ครับก็ก่อนอื่นเนี่ยเรามีภูมิปัญญา ในเรื่องของการแพทย์แผนไทยนะครับแล้วก็การนำเอาสมุนไพรไทยมาใช้ในการดูแลสุขภาพแต่โบราณนะครับ ในช่วงสถานการณ์ COVID-19 ตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ย เราก็มีการนำเอาข้อมูลนะครับองค์ความรู้ทางด้านการแพทย์แผนไทย มาศึกษารวบรวมแล้วก็เชิญครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่ มาปรึกษาหารือกันนะครับแล้วก็ในส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็ นำเอาสมุนไพรที่มีศักยภาพ ในการที่จะรักษาเรื่องของไข้ COVID-19 เนี่ยนะครับมา ใหญ่ก็พบว่า มีเรื่องของสมุนไพรฟ้าทะลายโจร ครับ
ค่ะ
ก็ เริ่มศึกษา นำมาทดลองใช้กับคนไข้ที่ติดเชื้อ COVID-19 ก็พบว่าโดยสรุปเลยนะครับว่า
ค่ะ
ใช้ยาสมุนไพรฟ้าทะลายโจรเนี่ย กับคนที่ติดเชื้อ COVID-19 ที่อาการไม่รุนแรงนะครับ ก็จะช่วยทำให้ อาการต่างๆเนี่ยหายเร็วขึ้น แล้วก็ช่วยทำให้การ กำจัดเชื้อไวรัสออกจากร่างกายครับก็ทำได้เร็วขึ้นนะครับ
ค่ะ
ที่สำคัญอีกข้อก็คือช่วยระงับยับยั้งไม่ให้อาการของคนไข้เนี่ย กลายไปเป็นปอดบวมปอดอักเสบ นะครับจากการ
ค่ะ
พบว่า ช่วยลด เชื้อและ คนปอดอักเสบเนี่ยได้ถึง25 เท่า นะ
อืม
คนที่ติดเชื้อโควิดอาการไม่รุนแรงนะครับ ถ้าไม่ได้รับยาฟ้าทะลายโจรเนี่ยจะมีโอกาสเกิดเป็น ปอดบวมเนี่ยถึง 24%
ค่ะ
แต่ถ้าคนไข้กลุ่มเดียวกันลักษณะอาการรุนแรงเท่าๆกัน นะครับได้รับยาฟ้าทะลายโจรในปริมาณที่มีแอนโดกราฟาไลน์180 มิลลิกรัมต่อวันเนี่ย เราพบว่าโอกาสเกิดเป็นปอดบวมปอดอักเสบเนี่ยเพียง 0.9%
ค่ะ
เพราะนั้นตัวเลขนี้มันชัดเจนว่าฟ้าทะลายโจรเนี่ยช่วยลดโอกาสที่จะกลายเป็นผู้ป่วยที่ติดเชื้อและมีอาการรุนแรงก็จะลดจำนวนคนไข้ที่จะต้องไปใส่ท่อเครื่องช่วยหายใจเข้าไปอยู่ ICU นะครับซึ่งอาการเหล่านี้มันเป็นภาระต่อ ระบบบริการภาระต่อ บุคลากรทั้ง คุณหมอคุณพยาบาลนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
กระทรวงสาธารณสุขนะครับก็ได้ รับรองให้ ยาสมุนไพรฟ้าทะลายโจรเนี่ยเข้าไปอยู่ใน แนวทางการรักษานะครับที่เป็นมาตรฐาน นะครับเทียบเท่ากับยาต้านไวรัสที่เราใช้กันอยู่คือฟาวิพิลาเวีย นะครับสปสช.เองก็ได้
ค่ะ
รับเอาเรื่องของฟ้าทะลายโจรเนี่ยเข้ามาเป็นพูดง่ายเหมือนเป็นชุดสิทธิประโยชน์ ที่
อืม
นำไปใช้กับคน ติดเชื้อนะครับคนไข้ติดเชื้อแล้วก็ยังรอเตียงหรือยังไม่มีเตียงเข้ามาในโรงพยาบาลแล้ว กักบริเวณดูแลตัวเองรักษาตัวเองอยู่ที่บ้านครับที่เราเรียกว่าโฮม
Home Isolation เนาะหลังจากที่เราใช้ฟ้าทลายโจรสำหรับที่จะเป็นแนวทางหนึ่งในการดูแลพี่น้องประชาชนทราบว่าทางกรมการแพทย์แผนไทยกับสปสช.แล้วก็เครือข่ายแพทย์แผนไทยต่างๆก็มีโครงการร่วมกันที่จะทำ Home Isolation ด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทยโครงการนี้เป็นยังไงนะคะอาจารย์
ครับก็เดิมเนี่ย ก่อนที่จะมีการประสานงานแล้วก็มีความร่วมมือเนี่ยกับสปสช.นะครับก็ต้องเรียนว่าเครือข่ายแพทย์แผนไทยเราเนี่ย ก็ไม่ได้นิ่งดูดายนะครับที่จะไม่ ปิดคลินิกหรือว่าไม่ได้ดูแลให้ มี เครือข่ายแพทย์ที่เป็นจิตอาสาทั้งอยู่ในภาค ราชการอยู่ที่กรมการแพทย์แผนไทยเนี่ยนะครับแล้วก็อยู่ในภาค เราก็ช่วยกันไป เตรียมปรุงยาผลิตยานะครับทั้งฟ้าทะลายโจรและก็ยาตำรับแผนไทยอื่นๆนะครับเช่นน้ำพิกัดยาตีผลานะครับ
ค่ะ
หรือ ห้ารากนะครับยาจันทลีลายา ฟ้าทะลายโจรก็ดีนะครับมี เครือข่ายเหล่านี้ออกไปจ่ายยาให้กับคนไข้ครับ นะครับบางส่วนก็ส่งยาไปให้ทางไปรษณีย์บ้างนะครับบางส่วนก็ไปออกหน่วยเป็นหน่วยแพทย์เคลื่อนที่นะครับไปจ่ายยาให้กับผู้ป่วยที่อยู่ในชุมชนนะครับเราก็ทำกันมาอย่างเงี้ยฮะตามกำลังเท่าที่เรามีนะครับ
ค่ะ
พอเนี่ยมีนโยบาย ที่จะให้แพทย์แผนไทยได้เข้ามามีส่วนร่วมดูแลนะครับเพราะว่าตอนนี้คนไข้ผู้ติดเชื้อรายใหม่ที่รอเตียงแล้วก็ เข้าสู่ระบบ Home Isolation เนี่ยมีจำนวนมากครับวันหนึ่ง
อืม
นะครับตรงนี้สปสช.ก็เลยประสานงานมาว่าเรามาทำความร่วมมือกันเพื่อให้ ภาระการดูแลค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกิดขึ้นกับผู้ป่วยเนี่ย นะครับสปสช.ก็จะได้สนับสนุนค่าใช้จ่ายเหล่านี้มาให้นะครับ คุณหมอแผนไทยที่เป็นจิตอาสาที่เคยออกไปดูแลคนไข้ในชุมชนก็ดีส่งยาไปให้ทาน ตาม บ้านของคนไข้ก็ดีเนี่ยนะครับเขาจะได้มี เงินงบประมาณที่จะมาทำยาผลิตยานะครับส่ง ยาไปให้คนไข้ได้เพิ่มเติมต่อๆไปนะครับอันนี้ก็เป็นความรู้
ค่ะ
ขึ้น เราจะใช้รูปแบบว่าสปสช.เนี่ย <coughs> จะมี เบอร์ที่รับ ติดต่อจากคนไข้นะครับที่1330ต่อ14เนี่ยนะครับ
ค่ะ
คนแจ้งเข้ามาว่าตัวเองติดเชื้อรอเตียงอยู่ นะครับก็จะได้รับคำแนะนำเบื้องต้นจากสปสช.และก็สปสช.ก็จะส่ง รายชื่อของคนไข้เนี่ยนะครับที่เข้ามาในระบบ1330เนี่ยส่งมาให้ทางกรมการแพทย์แผนไทย ซึ่งเรามีโรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ผสมผสานก็จะรับข้อมูลเหล่านี้มานะครับแล้วก็จะ กระจายคนไข้แจกจ่ายไปให้กับ ทั้ง เครือข่ายของ คลินิกแพทย์แผนไทยนะครับที่อยู่ในภาคเอกชนนะครับตอนนี้เรา
ค่ะ
มีเครือข่ายของคลินิกแพทย์แผนไทย ดูแลในเรื่องนี้ร่วมกับสปสช.เนี่ย5เครือข่าย นะครับ
ค่ะที่ไหนบ้างนะคะอาจารย์5เครือข่ายเนี่ยค่ะ
ก็จะมี ผมอาจจะจำชื่อที่ถูกต้องไม่ได้นะครับเพราะ
ค่ะ
ตัวบุคคลก็คลินิกของอาจารย์หมอเนตรดาวนะอยู่ที่ซอยลาซาน นะค
อ๋อค่ะ
รับเป็นคลินิกแพทย์แผนไทย
ค่ะ
อีกคลินิกหนึ่งก็จะเป็นคลินิกของ อาจารย์หมอคมสันทินกรณอยุธยานะครับไม่แน่ใจว่าชื่อคลินิกหม่อมราชวงศ์สะอาดทินกรอะไรประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
อยู่ ซอยลาดพร้าว 36 นะครับก็เป็นโซนด้านออกของกรุงเทพนะครับแล้วเราก็
ค่ะ
คลินิกชื่อว่าคลินิกยักษ์ไทย แพทย์แผนไทย นะครับคลินิกนี้ มี2สาขานะครับมีทั้งที่ ในกรุงเทพแถวซอยนานา นะครับแล้วก็ มีที่ กรมการแพทย์แผนไทยนะครับมาใช้พื้นที่อยู่ที่กรมนะครับที่จะ
ค่ะ
อีกคลินิกนึงเนี่ยเป็นคลินิกของคุณหมอทรงกรด นะครับอยู่ที่รังสิตปทุมธานีนะครับที่ผมเอ่ยนามมาทั้งหมดเนี่ย4แห่งครับ เดิมเขามีการจัด ทีมหน่วยแพทย์แผนไทยเคลื่อนที่เนี่ยรวมทั้งหยูกยานำไปแจกประชาชนอยู่แล้วครับ คือ
ค่ะ
รูปของจิตอาสาอยู่เดิม ตอนนี้พอมีสปสช.เข้ามาร่วมเนี่ยก็เลยดึงเข้ามาทำให้มันเป็นระบบ นะครับส่วน ก็คือเป็นพูดง่ายเป็นคลินิกการแพทย์แผนไทยของกรมเองครับ
ค่ะ บริการก็คือว่าจะมีพวกยาแผนไทยต่างๆที่อาจารย์หมอขวัญชัยพูดถึงใช่ไหมคะอย่างเช่นพวกยาห้ารากยาต้มยาอะไรต่างๆตามอาการของผู้ป่วยโควิดที่เป็นระดับสีเขียวไหมคะอาจารย์
ครับใช่ครับก็โดยหลักแล้วเนี่ยเราเนื่องจากว่าเราทำงานร่วมกับสปสช.สปสช.เนี่ยเขาดูแลหลักประกันสุขภาพให้กับพี่น้องประชาชนใน ภาพที่จะต้องเป็นมาตรฐาน มีคุณภาพมาตรฐานแล้วก็เป็นมาตรฐานเดียวกันทั้ง ที่ทางคลินิกชุมชนอบอุ่น นะครับแล้วก็ ทางด้านศูนย์บริการสาธารณสุขของกทม.นะครับซึ่งผมทราบว่าตอนนี้มีคลินิกชุมชนอบอุ่นมาช่วยดูแล ผู้ป่วยที่ติดเชื้อและอยู่ที่บ้านในรูปลักษณะของ Home Isolation เนี่ยมีอยู่แล้ว 158 แห่ง
ค่ะ
นะครับ ทำให้ได้มาตรฐานขั้นต่ำ เทียบเท่ากันครับแล้วก็ เสริมเพิ่มเติมเข้าไปด้วยเรื่องของการดูแลโดยใช้ยาสมุนไพรและก็เรื่องการแพทย์แผนไทย นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
การ จัดส่งอาหารไปให้ผู้ป่วยที่บ้านวันละ3มื้อ นะครับมีเครื่อง วัดประหลอดวัดไข้แบบดิจิตอล มีเรื่องของ ไอ้เครื่องตรวจวัดระดับของออกซิเจนในเลือด ที่ปลายนิ้วนะครับ
ค่ะ
และ การ มีชุดตรวจหาเชื้อโควิดนะครับเพื่อประเมินติดตามอาการ ซึ่งตอนนี้เราก็จะสนับสนุนเป็น self test kit นะครับเป็น
ค่ะ
คิดไปให้คนไข้นะครับแล้วก็ในแต่ละวันเนี่ยทุกวันก็คุณหมอแผนไทย ที่ดูแลคนไข้ก็จะใช้ระบบ การสื่อสารทางไกลนะครับจะเป็นโทรศัพท์เป็น LINE Call หรือจะเป็น รูปแบบต่างๆนะครับเพื่อติดตามประเมินอาการของคนไข้วันละ2ครั้ง นะครับพื้นฐานเลยก็
ค่ะ
คงจะ ว่ามีไข้ไหมวัดประหลอดแล้วได้เท่าไหร่นะครับค่าออกซิเจนในเลือดเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็อาการอื่นๆเป็นอย่างไรนะครับรวมทั้งอาจจะมีการเพิ่มเติมในเรื่องของอาการทางการแพทย์แผนไทยส่วนยูกยานะครับก็พื้นฐาน เราจะจ่ายยาฟ้าทลายโจร นะครับเนื่องจากว่าเป็นคนไข้ที่เป็นสีเขียวคือติดเชื้อแล้วยังไม่มีอาการหรือมีอาการเล็กน้อยเป็นสีเหลืองอ่อนๆนี้นะครับทุกคน
ค่ะ
ฟ้าทลายโจรไปให้แต่
อืม
การติดตามอาการนะครับหรือเป็นกลุ่มที่ เป็นคนไข้ที่มี ภาวะเสี่ยงกับกลุ่มเสี่ยงต่างๆอันนี้เราก็อาจจะพิจารณาให้ยาฟาวิพิลาเวียตาม ข้อบ่งใช้นะครับหลักเกณฑ์ที่ทางกระทรวงสาธารณสุขกำหนดนะครับอันนี้ก็
ค่ะ
คร่าวๆครับแล้วถ้าคนไข้มีอาการรุนแรงมากขึ้นเราก็จะประสานเพื่อหาเตียงส่งต่อคนไข้ต่อไปครับ
ค่ะอาจารย์หมอคะถ้าหากว่าคนไข้ต้องการจะใช้ การทำ Home Isolation หรือว่ารักษาดูแลตัวเองอยู่ที่บ้านด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทยอาการเด่นๆที่เขาจะได้รับบริการจากศาสตร์การแพทย์แผนไทยเนี่ยมันจะพอบอกว่า1 2 3 4 5ประมาณแบบนี้พอจะกำหนดชัดเจนได้ไหมคะอาจารย์ว่าอาการไหนบ้างอะค่ะ
ก็อย่างที่ตะกี้พูดไปแล้วนะครับอันนั้นจะเป็นการดูแลการบริการมาตรฐาน นะครับตามที่กระทรวงสาธารณสุขได้วางแนวทางหลักเกณฑ์ไว้ตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
นี้เรามีแพทย์แผนไทยมีบุคลากรที่มีความรู้ความชำนาญนะครับเราก็จะทำการประเมินติดตามอาการพร้อมๆไปกันก็จะ ดูว่า มีความจำเป็นหรือ ประชาชนที่เข้ารับบริการในระบบเนี่ยเขาต้องการยาสมุนไพรหรือยาแผนไทยอะไรเพิ่มเติมไหมนะครับปกติเรียนคุณอมรและคุณผู้ฟังนี้ครับว่า ไข้ COVID-19 เนี่ยทางการแพทย์แผนไทยเนี่ยเราถือว่าเป็นไข้เขาเรียกไข้พิษไข้กาฬนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง สิ่งแวดล้อมนะครับที่อาจจะเรียกว่าอะไรฮะลมทางทิศเหนือพาเอาอากาศมวลอากาศเย็นพาเอาเชื้อโรคมานะครับ
ค่ะ
อาการส่วนใหญ่แล้วจะเริ่มต้นด้วยเขาเรียกว่า ปิตะมันจะกำเริบคือมันจะมีไข้ ร้อน มีกำเดาเกิดขึ้นในร่างกายนะครับในช่วงนี้ส่วนใหญ่เราก็จะใช้ยาที่ มี รสเย็น นะครับแล้วก็ช่วยแก้ปัญหาความร้อน กำเดาหรือปิตะที่เกิดขึ้นในร่างกายนะครับฟ้าไทย
ค่ะ
ตัวหนึ่งสมุนไพรตัวหนึ่งที่ดีมากในการคุมเรื่องปิตะหรือกำเดาเนี่ยนะครับ เมื่อผ่านไป3วัน5วัน ถ้าเชื้อมันยังกำเริบอยู่เนี่ยนะครับมันจะไปเกิดเรื่องของ วาตะหรือ เสมหะ นะครับซึ่งตรงเนี้ย อันนี้เราก็ต้องมีการเพิ่มเติมยานะครับส่วนใหญ่แล้วยาทางการแพทย์แผนไทยเนี่ยเราจะดูตามอาการ นะครับว่ามันกำเริบไปในทางไหนแล้วก็ปรุงแต่งยาให้เหมาะสมกับอาการนั้นๆนะครับเช่น พอปิตะผ่านไปแล้วนะครับ
ค่ะ
มันเข้าเสมหะอันเนี้ยเราก็ต้อง ไปหายาที่ช่วยเรื่องเสมหะเช่น ยาตีผลา นะครับซึ่งเป็นยาที่ช่วยบำรุงระบบเสมหะในร่างกาย อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ
อย่างนี้เนี่ยเราก็จะติดตามดูอาการถ้ามันเขาเรียกว่ามันทำยังไงให้พิษหรือเชื้อโรคที่มีอยู่ร่างกายเนี่ยให้มัน ออกจากร่างกายนะครับก็ยาห้ารากก็จะเป็นยาตัวหนึ่งที่สำหรับยาหนึ่งที่เราใช้สำหรับเรื่องของการ กระทุ้งเขาเรียกกระทุ้งพิษไข้
ค่ะ กระทุ้งพิษไข้เนาะให้ไข้มันแสดงออกมาขับออกไปนะคะอาจารย์
นี่เป็นต้นครับ
ค่ะ
นอกจาก สำหรับยาทางการแพทย์แผนไทยที่เราเรียกว่ายาครอบไข้ ยาแปลไข้นะครับ
ค่ะ
นี่ก็คือไปทำให้ตัวพิษหรือตัวเชื้อเนี่ยมันไม่กำเริบ นะฮะหรือไม่ไปทำอันตรายกับอวัยวะภายในร่างกายเราก็ครอบมันไว้นะครับ
ค่ะ
เช่น ตำรับยาขาวจากจารึกวัดโพ เนี่ยเป็นยาครอบไข้นะครับ แล้วก็ยาแปลไข้มีทั้งแปลไข้ภายในภายนอกนะครับซึ่งตรงนี้ผมคิดว่า แพทย์แผนไทยที่มาช่วยดูแลคนไข้ที่อยู่ Home Isolation เนี่ยก็จะมีการซักถามอาการ ในแต่ละวันนะครับแล้วก็ดูว่าใน อาการเหล่านั้นในแต่ละวันเนี่ย เรามีความจำเป็นที่จะต้องใช้ยา สมุนไพร ยาตำรับแผนไทยตำรับไหนนะฮะที่จะเหมาะสม
ค่ะ เอ๊ะ
กับ
ค่ะอาจารย์หมอขวัญชัยคะอย่างการใช้ฟ้าทลายโจรก็คือลดไข้แต่ตอนนี้หลายๆคนก็คือกินทั้งน้ำขิงกินทั้งน้ำกระชายกินอะไรต่างๆมันเหมือนกับเป็นสมุนไพรที่ให้รสร้อน แพทย์แผนไทยมันจะมียาแผนไทยตีกันไหมคะคุณหมอ
อันนี้แหละครับก็ทางคุณหมอแผนไทยที่ไปติดตามอาการนะครับก็จะให้คำแนะนำให้ความรู้นะครับซึ่งมันต้องประเมินครับยกตัวอย่างอย่างเช่น ถ้าบางคนเนี่ยตัว ธาตุเจ้าเรือน
ค่ะ
ไข้เขาเนี่ยเขาเป็นคนที่ มี ร่างกายที่เย็นอยู่แล้ว พอเราไปกินฟ้าทะลายโจรซึ่งมันเย็นมาก มันจะซ้ำเติมทำให้ เสียสมดุล ของธาตุในร่างกายนะครับเพราะฉะนั้น ในทางกลับกันเนี่ย ในกรณีนี้บางทีคุณหมอก็จะแนะนำว่าอ๋องี้ก็ เสริมด้วยขิง นะครับ
อืมค่ะ
ควบคู่ไปกับน้ำขิงเนี่ยมันจะช่วย balance ทำให้ฟ้าทะลายโจรมันไม่เย็นจนเกินไปจนกระทบกับธาตุในร่างกายอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ที่เรามันเป็นเรื่องขององค์ความรู้นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่คุณหมอแผนไทยเขาร่ำเรียนมานะครับเขาก็จะไปให้คำแนะนำ บางทีมันไม่ได้คิดแบบชั้นเดียวว่าโอ้เดี๋ยวอันนี้ร้อนอันนี้เย็นแล้วมันก็ไม่เชิงขนาดนั้นนะครับต้องดู
ค่ะ
พื้นฐาน
ก็
คนไข้แต่ละคนซึ่งมีความแตกต่างกันดูจากอาการ นะครับแล้วก็อาจจะมีการปรับยาเพิ่มยาปรุงแต่งให้มัน มีความสมดุลนะครับแล้วก็ให้ยามัน ไม่ขัดแย้งกันเองมัน มีฤทธิ์ในทางหนุนเสริมกันนะครับอันนี้ก็เป็นศาสตร์และเป็นศิลปะของการ ดูแลสุขภาพโดยใช้องค์ความรู้ด้านการแพทย์แผนไทยครับ
ค่ะอย่างในโรงพยาบาลสนามหลายท่านที่เคยเข้าไปรักษาโควิดในระดับสีเขียวอะค่ะคุณหมอเขาบอกว่าได้รับยาขาวร่วมกันกับฟ้าทลายโจรเขาบอกว่า2ชนิดเนี้ยค่ะทำให้อาการไข้เขาลดเร็วแล้วก็ไม่มีเสมหะไอก็ลดลงแล้วก็ รักษาหายภายในระยะเวลาที่ไม่นานโดยเฉพาะในกลุ่มที่ไม่มีโรคประจำตัวสูตรยาขาวเนี่ยค่ะคุณหมอจะพัฒนาแล้วก็เป็นเข้าสู่บัญชียาหลักเหมือนฟ้าทลายโจรไหมคะ
ครับอยู่ระหว่างการดำเนินงานศึกษาวิจัยครับยาขาวเนี่ยเราได้ความรู้มาจากจารึกวัดโพ ซึ่งเดิมเนี่ยวัดโพก็เป็น มหาวิทยาลัยเป็นตักกศิลาด้านการแพทย์แผนไทยนะครับ ซึ่งมีข้อมูลความรู้ที่จารึกไว้อยู่บนผนังนะครับศาลาลายต่างๆเราก็ไปถอดความรู้มาครับแล้วก็ไป เรียนปรึกษากับครูบาอาจารย์ที่เป็นผู้มีประสบการณ์ซึ่งก็คือ ครูชุบแป้นคุ้มญาตินะครับตอนนี้ท่าน
ค่ะ
ผมไปสัมภาษณ์ถอดความรู้ท่านหลายครั้งแล้วครับ 3-4 ครั้งก็อยู่ระหว่างการนำตำรับยาขาว ตามประสบการณ์การใช้ของครูชุบเนี่ยครับมาทำการศึกษาวิจัยครับ เมื่อได้มีการศึกษาวิจัยมีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์สนับสนุนที่ชัดเจนแล้วเนี่ยผมคิดว่าภายในปีนี้ปีหน้าครับก็อาจจะได้มีการเสนอ ให้บรรจุตำรับยาขาวเข้ามาในบัญชียาหลักครับเพื่อจะได้ขยายผลนำไปใช้ประโยชน์ได้กว้างขวางขึ้นครับ
ค่ะโอ้โหดีใจมากเลยค่ะอาจารย์ที่ภูมิปัญญาไทยแล้วก็ศาสตร์การแพทย์แผนไทยได้เข้ามาช่วยควบคุมแล้วก็ควบคุมโรคระบาดใหญ่ในอันนี้เนาะแล้วก็เป็นโรคอุบัติใหม่ด้วยในขณะเดียวกันคนไทยเองก็จะย้อนกลับมาดูว่าภูมิปัญญาไทยนี่มีมากมายเสียดายเนาะอาจารย์ว่าเรามีพวกนวดพวกอะไรต่างๆเนี่ยมันก็คงใช้ไม่ได้สำหรับโรคโควิดเพราะว่าต้องรักษาระยะห่างหลายคนคือมันเครียดมันวิตกกังวลนอนไม่หลับถ้าแบบได้นวดผ่อนคลายได้อะไรต่างๆก็น่าสนใจนะคุณหมอ
ครับก็กำลังอยู่ระหว่างการทบทวน การขั้นตอนการให้บริการนะครับว่าจะทำไงให้มันลดความเสี่ยงในการแพร่กระจายเชื้อนะครับ
ค่ะ
ก็ อาจจะมี การให้บริการโดยที่ มีการป้องกันตัวนะครับอย่างถ้าใช้มาตรการแบบทางตะวันตกเนี่ยตอนนี้ก็คือต้องมีวัคซีนพาสปอร์ต ทั้ง ผู้ให้บริการและผู้รับบริการอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ก็
ค่ะ
การเสริมอย่างอื่นเพื่อไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดนะครับ
ค่ะ คำถามหลายๆท่านที่ฝากไว้เวลาที่ทำ Home Isolation นะคะท่านรองขวัญชัยคะก็คือว่าเกิดภาวะเครียดแล้วก็นอนไม่หลับอาจารย์พอแนะนำได้ไหมคะว่าจะใช้ศาสตร์การแพทย์แผนไทย หรือว่าอาหารตัวไหนอะไรยังไงที่ลดภาวะเครียดนอนไม่หลับได้บ้างอะค่ะ
ครับประการแรกก็ถ้าเราถูกกักตัวอยู่ในบ้านนะครับผมคิดว่าก็ต้องหา การเรียกว่าอะไรฮะกายบริหารหรือการออกกำลังกายแบบง่ายๆนะครับก็แนะนำเรื่องของ ฤาษีดัดตน
ค่ะ
หรือตอนนี้เรามาประยุกต์นะครับทำให้มันง่ายๆขึ้นเนี่ยก็มีท่ากายบริหารที่เรียกว่ามณีเวช นะครับ search เข้าไปใน Google ได้เลยนะครับ
ค่ะ
คำว่ามณีเวชหรือพิมพ์คำว่าฤาษีดัดตนแต่ฤาษีดัดตนเนี่ยมันมีท่า ทั้งหมด80ท่านะครับมันอาจจะ เราก็เลยคัดกรองเลือกมา5ท่าแล้วก็มาทำเป็น มณีเวชครับอย่างง่ายๆ5ท่านะครับอันนี้
ค่ะ
วันนะครับผมเชื่อว่าอาการตึงเครียด ที่บริเวณกล้ามเนื้อคอบ่าไหล่ นะครับแล้วที่มันจะล้าวขึ้นไปที่ศีรษะ เนี่ยมันจะดีขึ้น นะครับแล้วก็มีท่านวดกดจุดด้วยตัวเองแบบง่ายๆนะครับช่วยลดอาการตึงของบริเวณกล้ามเนื้อที่ต้นคอ นะครับแล้วก็ความตึงเครียดที่ล้าวขึ้นไปที่ศีรษะ นะครับก็ทำ อย่างนี้ทุกวันนะครับก็ช่วยได้เยอะแล้วครับ เรื่องอาหารการกินก็ถ้าท่านใด ท้องผูก นะครับแล้วก็อาจจะมีอาการนอนไม่หลับนะครับ อันนี้แสดงว่าธาตุในร่างกายเรามันเสียสมดุลถ้าเป็นพูดภาษาชาวบ้านก็เรียกว่า เลือดลมเดินไม่สะดวกนะครับ
ค่ะ
นี้ก็แนะนำว่าถ้าทำได้นะครับถ้าเป็นไปได้ก็คือ หา ใบขี้เหล็กครับ
อ๋อแกงขี้เหล็กเนาะอาจารย์ช่วยให้นอนหลับได้ด้วยแล้วก็ระบายได้ดีด้วย
ก็จะช่วยได้หรือกล้วยน้ำว้านะครับดีที่สุดเลย
ค่ะอันนี้ก็เป็นการดูแลสุขภาพร่างกายด้วยอาหารการกินแล้วก็ด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทยเชื่อว่าท่านผู้ฟังที่ทำ Home Isolation จะได้อุ่นใจนะคะนอกเหนือจากจะมียาฟาวิพิราเวียส่งให้ในกลุ่มที่จำเป็นจะต้องใช้แล้วก็อาหารการกินครบ3มื้ออุปกรณ์ต่างๆที่คุณหมอขวัญชัยเรียนท่านผู้ฟังไปตั้งแต่ช่วงต้นของการเรียนสัมภาษณ์ค่ะแต่น่าเสียดายมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วค่ะอาจารย์อยากจะฝากอะไรถึงท่านผู้ฟังบ้างคะเชิญค่ะ
ก็อยากจะให้กำลังใจพี่น้องประชาชนนะครับว่า ตอนนี้สถานการณ์ ก็รุนแรงมากแต่เราต้องมีกำลังใจที่เข้มแข็งนะครับเพื่อเราจะได้ ติด เรื่องนี้ไปด้วยกันนะครับและผมเชื่อว่า เรามีภูมิปัญญาเรามีความรู้นะครับเราพร้อมที่จะ เผชิญหน้ากับวิกฤตโรคภัยไข้เจ็บครั้งนี้โรคระบาดสมัยก่อนโรคอย่างนี้เขาก็เรียกโรคห่า
ค่ะ อันนี้ก็หาลงปอดเนาะเห็นเขาเขียนแบบนั้นค่ะคุณหมอ
นี้เราก็ไม่ต้องไปตกใจนะครับ
ค่ะ
คนส่วนใหญ่นะครับติดเชื้อโควิดเนี่ย หายได้เองนะครับ ขอให้ดูแลสุขภาพให้ดีนะครับนึกถึงสมัยที่เราป่วยเป็นไข้หวัดนะครับก็คือพักผ่อนให้มากๆนะครับดื่มน้ำสะอาด ในอุณหภูมิห้องเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นน้ำอุ่นได้ก็ยิ่งดีแต่ ดื่มให้ได้อย่างน้อยวันละ2ลิตรหรือ8แก้วนะครับแต่เวลาดื่มก็ค่อยๆจิบอย่าดื่มพรวดเดียวทีละแก้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ทานอาหารอ่อนๆนะครับอาหารที่ย่อยง่ายๆนะครับจริงๆผมก็มีเมนู ข้าวต้มนะครับข้าวต้ม
อืมค่ะ
กระชาย ข้าวต้ม
ขิง
ขิง
ค่ะ
อันเนี้ยก็เป็นการ เรา บริโภคเครื่องเทศสมุนไพรให้เพิ่มขึ้นครับ
ค่ะ
ง่ายที่สุดเครื่องต้มยำครับขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด
ใส่ไปเลยค่ะใช่ค่ะก็วันนี้ช่วงคุยเฟื่องเรื่องสิทธิบัตรทองการดูแลสุขภาพ
หอมแดง
Home Isolation ด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทยผู้ป่วย COVID-19 ก็ได้รับบริการที่รอบด้านเลยก็ต้องขอบพระคุณอาจารย์หมอนายแพทย์ขวัญชัย วิศิษฐานนท์รองอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกมาให้สัมภาษณ์ในวันนี้นะคะขอบพระคุณอาจารย์หมอมากเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ นี่คือช่วงคุยเฟื่องเรื่องสิทธิบัตรทองค่ะ
ช่วงคุยเฟื่องเรื่องสิทธิบัตรทอง โดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ โทรสายด่วนสปสช. 1330